สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าคนที่อยากจะกลับมาเล่นนะ เนื่องจากว่าตอนนี้มีตู้กาชาตัว damage จัดๆนะครับ อย่าง Unicorn Gundam Perfectibility ออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบกำลังจะสร้าง ID หรือว่าคนที่อยากสร้าง ID ใหม่อะไรแบบนี้เนอะ ก็ตัวนี้นะครับ อย่างที่ทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้นะ มันจะเป็นตัว damage ที่แบบเน้นเรื่องการยิงนะครับ คิดซะว่ามันเป็นตัวยิงอย่างเดียวเลยก็ได้เป็นป้อมปืนยิงนะครับ คือยิงทั้งแม่นแล้วก็ยิงติด critical ด้วยแถมเกจ ulti ไว แถมยังไม่ต้องอัพดาวอีกต่างหากนะครับ เพราะว่าไอตัว skill ที่แบบเพิ่มเกจ ulti มันมาจาก skill ที่ 1 นะครับ ก็แค่ปลดล็อก ตัว custom level เนอะเนี่ยแค่นี้ก็สามารถใช้เกจ ulti 64%แล้วนี่แต่ว่าถ้าเกิดเราอัพดาวได้เพิ่มนะครับตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความแม่นเข้าไปอีกนะ เวลา ulti นะครับแต่ว่า ช่วงแรกเนี่ยสำหรับคนที่เล่นใหม่นะ ก็แนะนำว่าสุ่มตัวนี้นะครับ มันจะน่าจะเอาสัก 3-4 บ้าง เพราะว่าช่วงนี้ตัวตู้นี้ยังมีเวลาอยู่จนถึงวันที่ 3 เดือน 7 นะครับ เดือนหน้าเนอะก็จะอัพดาวฟรีด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ช่วงนี้นะครับ มาดูซิว่ามีอะไรแจกบ้าง เข้าไปดูที่ gift นะครับ
プレゼントが届いているようです。報酬を受け取りました。
ก็จะ ได้ของประมาณนี้นะ โอ้เพชรเยอะอยู่นะเนี่ย ประมาณ 12,500 นะครับ เราสามารถกดได้ถึง 4 multi นะครับ ก็เอาให้ได้สัก ถ้าจะเอาแบบโหดเลยนะ ก็ควรจะได้สัก3ก๊อปปี้นะครับของตัวนี้นะ เราก็จะได้อัพดาวฟรีด้วยนะครับ เบื้องต้นเนะแล้วก็เดี๋ยวเราได้ตัวหุ่นมาแล้วเนี่ย ก็ค่อยไปฟาร์มเพชรนะครับ แล้วก็มาสุ่มหาคนขับรวมถึงสุ่มหุ่นเพิ่มนะครับ ให้ได้ 5 บ้างไปเลย ก็คือซ้ำทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เราจะอัพดาวฟรีได้นะครับ แต่ว่าต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่ 3 เดือน 7 นะ เดือน 7 นี่กรกฎาใช่ไหม ก็มันจะหมดตอน 9 โมง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 8:59 นะครับ 8:59 นะครับ ก็ต้องรีบทำให้ครบก่อน นะ มาลองสุ่มดูซิ เห็นเขาว่าตู้นี้สุ่มยากเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องใช้ความพยายามในการ reset สักนิดหนึ่ง แต่ถือว่าตัวนี้มันดีเลยนะ เพราะว่าถ้าเราได้มามันเป็นตัว damage นะครับ แล้วก็ทีม arena ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ใช่เป็นสีไอ้นี่ด้วยนะน้ำเงินเยอะด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเลย นะ แต่อย่างที่บอกสุ่มอาจจะยากนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีการ reset หลายรอบนิดนึง แต่แหมมีเพชรตั้ง 12,000 มันต้องได้สักตัวบ้างเปล่า ปริ้ง มาไหม เงียบสนิทนะครับ อีกทีนึง เอ้ยขึ้นโหลดขึ้นโหลดนี่ ได้แต่ไม่รู้จะได้ตัวตรงหรือเปล่านะ อ้าวหลุดตู้เลยครับไปเป็นนาราทีบเฉยเลย
これは
แม่ไม่ตรงนะ
大変な強運をお持ちのようですね。
อีกทีนึง จริงๆก็รอบนี้ไม่ได้ก็ไม่คุ้มแล้วนะครับน่าจะต้องรี อาจจะต้องใช้ความพยายามในการรีนิดนึงนะ สำหรับการรีนะครับก็ง่ายๆเลยกดปุ่มตรงนี้นะตอนหน้าที่เป็นล็อกอินนะครับนี่กด create new นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ agree กดตกลงไปแค่นี้มันก็รีเซ็ตแล้วนะครับ เอาล่ะรีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับกับตู้ Extreme Limited ตัว Unicorn Gundam Perfect Divinity นะตู้นี้นะไม่ใช่ตู้72นะครับเพราะว่าตัวที่เราต้องการอ่ะคือ ยูนิคอร์นเขียวตัวนี้นะครับ เอ้ยกดมาถึงนี่ warning เลย เอาสัก3ก๊อปปี้ในทีเดียวไปเลยไหม <laughs> เอาให้ได้ก่อนดีกว่าไหม ออกยากซะด้วยนะตัวนี้นะเหมือนเป็นตัวเอกอะยูนิคอร์นกับบานาเนี่ย
ここでお別れだ。
เปรี้ย ต้องมาแล้วไหม ปึ๊บตัวแรกเลยฮึบ เอ้ย ใช่ด้วย มาถึงนี้ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องสุ่มให้ได้สัก3ก๊อปปี้นะครับ ถ้าจะเอาแบบโหดนะแต่ว่าถ้าเอาแบบ พอสมควรเนี่ย2ก๊อปปี้ก็ถือว่าโอเคหรือจริงๆ1แล้วได้คนขับก็โอเคนะ แต่ถ้าอยากได้แบบเริ่มต้นโหดมันต้องสุ่มให้ได้หลายๆตัวซ้ำๆกันนะตัวนี้ ถึงจะโหดแบบขั้นสุดนะครับ โอเคได้มาตัวเดียว ตัวเดียวล้วนๆเลยยังเหลือเพชรอยู่ กดต่อ
大変な強運をお持ちのようですね。
มาแล้วจังหวะมาแล้ว อีกทีนึง ได้ไหมรอบนี้ โอ้โหกันดั้มธรรมดาเลย กันดั้มธรรมดาอาโมโรมาช้าล่ะ โอ้ชาไม่มาตามนัดเลย แยกดาบไหมเอ่ย ฮึบ หาย เกลือรอบนี้เกลือนะ ไม่เป็นไรกดต่อนะครับ ปึ๊บไป นี่ สกิปไปโลดได้ไหม โอ้โห ออกมาตัวเดียวเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่ออกยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบรีเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกนะมันจะมีจังหวะที่แบบได้นะครับ อาจจะหลายรอบหน่อยอาจจะเป็นวัน <laughs> เกมนี้ช่วงแรกๆผมรีก็เกือบ 3 วันนะ ถึงจะได้ ID มาเล่นนะครับ
ここでお別れだ。
โอเคไม่มีเลยนะครับงั้นเราก็ต้องรีต่อไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ใครที่อยากเล่นช่วงนี้นะครับ ก็สุ่มตัวนี้นะ Unicorn Gundam Perfectibility นะครับ เป็นตัว damage นะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตั๋วให้เลือกนะครับ ทีเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเลือกเป็นไอ้นี่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเลือกเป็น S Gundam แล้วนะครับ เพราะว่าตัว Perfectibility Unicorn ตัวเนี้ยมันทำ damage ได้แทน S Gundam นะครับ ก็สามารถไปเลือกเป็นตัวโล่ก็ได้นะครับ อย่างตัว Thunderbolt นะครับ หรือว่าใครอยากได้ damage 2ตัวเลยก็จัด S Gundam ไปนะครับ แล้วก็ตัวคนขับเนี่ย เราก็เลือกเป็นตัวนี้โลลูก้านะ ถ้าเอา S Gundam นะครับ แต่ว่าถ้าเอา ตัว Full Armor Thunderbolt ก็เอาคนขับ EO Flaming มานะครับ แต่จริง EO Flaming นี่ ไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่าใช้ตัวคนขับที่จากกิจกรรม เนอะซึ่งมันฟาร์มได้อีกตัวนั้นก็ได้นะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ